สวัสดี200,000 คนใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สวัสดี200,000 คนใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ไม่กดไลค์กดแชร์แล้วค่ะทุกคนกดออกไปได้เลยนะคะกดออกจากไลฟ์ได้เลย ทุกคนอย่าลืมนะคะไปหยอดออมสินหยอดธกส.ไว้ก่อนนะคะ ไปหยอดออมสินหยอดธกส.ไว้ก่อน นะคะอย่าลืมนะไปหยอดออมสินหยอดธกส.ไว้ก่อนนะคะ ไปหยอดออมสินหยอดธกส.ไว้ก่อนนะคะ ฉันจะร้องไห้ ทุกคนค่ะไปหยอดออมสินหยอดธกส.ไว้ก่อนนะ ลูกเพจบอกสมาชิกบอกถูกใจสิ่งนี้ คนติดตามได้300,000แล้วเหลือ700,000อีกนิดเดียวเอง เดี๋ยวก็เท่าเดิมละ ถามว่าเสียใจไหมบ้าใครก็เสียใจกัน ปาดน้ำตาแป๊บ อ่ะ ทุกคนขาทำไมต้องโทรตอนไลฟ์ด้วย ใครจะขอพรปู่ขอพรปู่ได้เลยนะคะ ใครจะขอพรปู่ขอพรปู่ได้เลยเด้อนะคะ ขอพรปู่ได้เลยนะคะเดี๋ยวหนึ่งขออนุญาตหลบให้ อ่ะลากไปก่อน กลับกล้องก่อน กลับกล้องแป๊บนึง เดี๋ยวหนึ่งกลับกล้องให้ขอพรปู่นะคะใครอยากขอพรปู่นะคะ สวัสดี 254,000 คนค่ะลูกค้าเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาได้เลยค่ะเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาได้เลยค่ะ โอ้โห ใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาได้เลยค่ะ หนูว่ามา หนูว่ามาหนูว่าปังแน่นอนนะคะ หนูว่ามาหนูว่าปังแน่นอนนะคะรัฐบาลไทยงวดนี้นะคะโอ้มีความมั่นใจมีความแบบใจชื้นมั่นใจ นะคะใครบอกว่าเลขตัวเก่าไม่รู้เหมือนกันนะคะใครที่มองว่าเป็นเลขตัวเก่าแต่หนึ่งบอกเลยว่าความไม่แน่นอนปู่ทำให้เราเห็นแล้วนะคะ579กับ972นะคะปู่ทำให้เราเห็นแล้วนะคะเพราะฉะนั้นนะคะงวดนี้นะคะเตรียมกระเป๋ามารับทรัพย์กันได้เลยศรัทธาพารวยสวัสดี 267,000 คนค่ะวันนี้เราทำสถิติได้ที่ 267,000 คนนะคะโอ้โหดีใจมากนะคะดีใจแล้วเท่านี้ก็ดีใจแล้วใครได้เลขได้แนวทางแล้วทุกคนรีบไปหาจับจองลอตเตอรี่ไว้เลยค่ะ สวัสดี 270,000 คนค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ 270,000 คนแล้วฝากกดติดตามและกดถูกใจเพจด้วยนะคะฝากกดติดตามและกดถูกใจเพจด้วยนะคะทุกคนค่ะ 270,000 คนนี้ฝากกดติดตามและกดถูกใจเพจด้วยเด้อนะคะจะได้ไม่ไปเจอเพจปลอมนะคะ 273,000 คนแล้วใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาใครเห็นแล้วรีบไปหาที่จิ้มเลยจ้าใครเห็นแล้วนะคะไปจัดการตัวเองได้เลยนะคะใครเห็นแล้วไปจัดการตัวเองได้เลยนะคะ 274,000 คนแล้ว 275,000 คนโอ้เลขสวยว่ะเฮ้ยเลขสวยว่ะเฮ้ยเลขสวยว่ะเฮ้ย เลขคนดูก็สวยนะคะเลขคนดูก็สวยเด้อ นะคะ อ่ะทุกคนค่ะ ไปปังกันได้เลยนะคะสามารถกดออกจากไลฟ์สดไปได้เลยนะคะเพราะว่า เราได้เห็นตัวเลขครบทุกตัวแล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตามที่เมตตานะคะเข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจเพจด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจเพจด้วยเด้อนะคะขอบคุณในความเมตตานะคะขอบคุณจริงๆเลยนะคะขอบคุณจริงๆเลยขอบคุณในความเมตตามากๆนะคะ โอ้ย ปู่ขาปู่เมตตาให้ตั้ง200,000เอาแคปหน้าจอเองอีก เอา แล้วแคปได้ เลขนี้ เดี๋ยวฉันให้ดูเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไลฟ์เสร็จจะให้ดู มันบันทึกอยู่ในเครื่องอยู่แล้ว ลืมส่งลงกลุ่ม สวัสดี 200,000 คนใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สวัสดี 200,000 คนใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ไอ ปู่ขาประทานโชคประทานพรนะคะ ให้ลูกเพจเฮงๆปังๆนะคะปู่ ใครเข้ามาแล้วนะคะขอให้ทุกคนมีโชคเฮงๆปังๆไปด้วยกันนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆไปด้วยกันนะคะทุกคนค่ะ ขอให้เฮงๆปังๆไปด้วยกันเด้อ ปู่ขาเมตตาประทานพรให้ลูกเพจนะใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามฝากกดถูกใจเพจไว้ด้วยนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามฝากกดถูกใจเพจไว้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามฝากกดถูกใจเพจไว้ด้วยนะคะ สวัสดี 90,000 คนนะฝากกดติดตามฝากกดถูกใจเพจไว้ด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวคนดูลดเหลือ 50,000 คนเราจะปิดไลฟ์กันแล้วนะคะ ตอนนี้เราปิดนะคะที่ปู่เรายังไม่ได้ให้เปิดมากราบไหว้นะต้องกราบขออภัยด้วยนะคะทุกท่านที่เดินทางมานะคะแล้วก็หนึ่งไม่ได้ถ่ายรูปเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดนะคะเพราะว่าโดนด่าเยอะมากเลยค่ะโควิดมึงยังจะเปิดอีกเหรอโควิดมึงยังจะถ่ายอีกเหรอมึงมีลูกมึงไม่แหกตาดูไม่สงสารลูกเหรออะไรเงี้ยคนก็จะด่าประมาณนี้นะคะ ใครมาก็มาล้วงไหได้นะแบบว่ามันจะมีปิงปองนะคะมาล้วงได้